ค่ะ นี่เป็นเนื้อค่ะ เนื้อติดมัน เนื้อติดมันค่ะน้องค่ะ ไฟหุ้งหรอค่ะย่างโลกค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้สาวเดือนจะพาทุกคนมา ปิ้งย่าง <laughs> มาย่างเนื้อค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นเตาของสาวเดือน เป็นเตาสาวเดือนค้นพบ ค้นพบของเก่าของคุณสามี <laughs> สาวเดือนก็เลยมาดัดแปลงเป็นเตา เคยย่างอันนี้แล้วค่ะ เคยย่างครั้งหนึ่งแล้วเนาะ วันนี้จะเป็นคนดังเลยนะ คนดัง <laughs> เมืองนอกหาบ่มีค่ะเตา หาซื้อเตาไม่มีนะคะ เออ ไม่มีตามที่เราอยากได้ เป็นเตา เตาอะไรนะ เตาดินปั้นนะบ่มีค่ะ อันนี้ไปค้นพบมันมีหูไหมคะเห็นปะ แม่ย่าน่าจะไว้ปลูกผักค่ะ หรือไม่ก็ทำอะไรสักอย่าง ไม่รู้ เป็นของเก่าของแก่ค่ะ ที่บ้านที่เมืองนอกก็จะมีค่ะ เชื้อเพลิง เป็นแอลกอฮอล์ ดีค่ะ สะดวก ไว้ดังไฟ เออ แล้วก็มีเขาจะมีไม้ขายเราค่ะ ไม้ ไม้เล็กๆท่อนเล็กๆนี่ค่ะ อันนี้เอาไว้สำหรับหน้าหนาวค่ะ ไปก่อไฟหน้าหนาว ว่า ไม่ขีดบานเฮาเลยนะพี่น้องเด้อ <laughs> คาตาโซ เป็นไม้ขีด นะคะ เหมือนบ้านเราเลย นะคะ ไฟก็ติดดีดีค่ะ เป็นแอลกอฮอล์ นี่ค่ะ แอลกอฮอล์ ดังไฟวันนี้เป็นคนดังเลย เอ้ย ย่างกินแบบ ฮ้อนไปเลย เอา ถามว่าติดดีไหม ติดดีค่ะ ติดดี ติดดีขนาดเลยนี่ เออ ใส่ไม่เยอะ ฟืนอย่างนี้กับแพงเด้อค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะสามีเอาไว้ปิ้งย่างเนาะ เหมือนบ้านเราเลยค่ะค่ะ เขาก็ทำถ่านขาย เหมือนบ้านเรา <laughs> มาอ่าน บอก มาบอกวิธีเมืองนอกเนาะ อะไรที่ดัดแปลงได้ก็ดัดแปลงไป หาหาลำบากด้วยค่ะเตาถ่าน เละแต่บุ ลุยมือด้วยค่ะ ลูกดีดีเด้อค่ะ เคยทำแล้วครั้งหนึ่ง ตากแดดค่ะ อุ่นดี ถามว่าหนาวไหมไม่หนาวค่ะ แต่ว่าอยากตากแดดหน่อย พอแล้ว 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 อืม นี่ พอแล้ว พอแล้ว มาค่ะ สาวเดือนมีอะไรมาย่างสู่กิน มาค่ะ นี่เป็นเนื้อค่ะ เนื้อติดมัน เนื้อติดมันค่ะน้องค่ะ ไฟหุ้งเหรอค่ะ ย่างโลกค่ะ ย่างไปเลย ใส่ซอสหมักเรียบร้อยแล้วค่ะ หมักใส่ซอสเรียบร้อยแล้ว สุดยอดค่ะพี่น้องเมนูนี้หอม หอมไปเบิดทั่วทีปทั่วแดน <laughs> เป็นเนื้อย่างติดมัน หาได้จังซี่แหละจ้ะ เนื้อเสือไม่ค่อยเห็นหรอกค่ะ ฝรั่งเขาเจ้าบ่ค่อยกินได้ค่ะมันน่ะ เออ เขาเจ้าปาดถิ่มเลยพี่น้อง บอกก็ว่าเถอะ เจ้ารักษาสุขภาพ ไปย่างไปค่ะ ย่างหอมไปเลยพี่น้องค่ะ อากาศดีๆ แดดดีดี